อ้าวต่อภาคสอง เสียงนุ่มๆครับ ท่อ เอ แซด ซี ท่อ เอ แซด ซี ครับ ไทเทเนียมด้วย สวยๆ นุ่มๆ ล้อโต เทอร์โบช่วยได้ จัดไป ออโต้มาได้ รอสักครู่ครับ ลองหน่อย ไปเข็มขัดก่อน อ่ะ ส่งงานครับ Accord G เก้า หรูหรูนุ่มๆล้อโตเทอร์โบช่วยได้ครับ กับ ภาคสองครับ เพิ่ม boost นิดหนึ่ง ตอนหัวค่ำ boost ศูนย์จุดสาม นะครับ ตอนนี้เพิ่ม boost มาหน่อยเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ได้ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ ว่ารถคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เครื่องรถใหญ่แต่ เครื่อง สองพัน นะครับ ใส่ล้อใหญ่ตัวถังก็ใหญ่ อุปกรณ์เสริมก็เยอะนะครับ เครื่องก็แค่ สองพัน ซีซี บางทีมันก็ไม่กระฉับกระเฉงดั่งใจนะครับ นะครับ เราก็ต้องเพิ่มพลังให้มันนิดนึงนะครับ เพิ่มพลังให้มันนิดนึง สำหรับ Accord G เก้า นะครับ ใครที่ใส่ล้อโตๆแต่ง V พง วี พี นะ บอกเลยแรงได้ครับ ลองดูครับ อ่ะ โอ้โห ดูขึ้น เช็ดแม่ อ้าวลืม ลืมไม่เหี้ยเอ้ยลืม ไม่ได้มองเกียร์ ต่อต่อ ยาวไป ยาวไป เอาไอ้เหี้ยอะไร พ่อมึง ต่อเนื่องครับ โอ้ยรถรถรถนะฮะรถรถโอ้ย อ่ะเป็นไงครับ Accord จี เก้า ครับ สองจุดศูนย์ ล้อโตเทอร์โบช่วยได้ครับผม นะครับมีรถนะครับรอแป๊บหนึ่งสิบล้อคันใหญ่ๆนะครับ ใครที่มาไม่ทันก็ลองดูครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ อ่ะต่อลองดูฮะ เดินไหมลึกไหมชม สองร้อยไปอย่างง่ายๆครับ จี เก้า นะครับ Accord เครื่อง สองพัน เท่านั้น เซฟโอ เอส ซี ครับ ล้อใหญ่ๆจัดไปยาวๆ ใครบอกเทอร์โบแช่ไม่ได้ชมครับ ต่อไปกันยาวๆครับ โอ้ยสิบล้ออีกแล้ว ขอกูอีกนิดได้ไหม โอ้ยไม่ได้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  โอ้ย โอ้โห หมดอะหมดทางแล้วหมดทางแล้ว หมดทางแล้ว อ่ะใครที่ยังเพิ่งมานะครับ นะครับ อยากหนึ่งต่อหนึ่งครับนะคืออะไรวะ คืออะไรวะ งงอ่ะลองออกตัวดูใหม่เอ้า โอ้โหดูดูขึ้น ดูขึ้น โอ้โหไหวพอไหม พอนะหมดทางแล้วนะ หมดทางแล้วนะ โอเคนะครับกับ Accord จี เก้า นะครับ Luxury Car แบบนี้ ใครที่มีอยู่ในมือนะครับกลัวเดี๋ยวจะสู้ Accord ตัวใหม่ ที่เป็นเครื่องเทอร์โบไม่ได้นะครับ สองจุดศูนย์ ก็แรงได้โอเคนะครับสวัสดีครับจุบุ๋ยบ๊ายบาย